เออ สวัสดีค่ะ ปวดขาหลายต้องนวด นวดมันจักหน่อยมันจั่งสิย่างได้ ถ้าเรา ก่อนเราสิย่างนี่ คันเราบ่นวดมันย่างลง เดินลงไปเลยไม่ได้ค่ะ มันตึง ตึงมากขามันตึง ตื่นขึ้นมาก็ทำนู่นทำนี่จนกว่าจะเสร็จ ทำกับข้าว ทำนู่นทำนี่อาบเพิ่งจะได้อาบน้ำ จนกว่าจะเสร็จธุระ แล้วก็ต้องมาบำบัดขาตัวเอง ทำงานบ้านมันไม่เหมือนบำบัดขานะ มันต้องได้บำบัดขาตัวเองด้วย อืม ลมตอนเช้าอะหนาวหนาวเดะจ้ะตอนเช้าบ่แม่น สิบเจ็ดองศาบ่หนาวตอนเช้ากับตอนแลงบัดตอนกลางวันร้อน บ่ลมซ้ำอยู่เดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าร้อนลมก็บ่ลม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามมารับชม ไอ้ช่วย กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วก็มีเพจอ่าเพจเรียวด้วยนะคะก็ เพิ่งจะทำให้ไปกดติดตามด้วยนะคะ อติชา Channel เพจเรียว ขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆ เพิ่งจะหัดทำแต่ก็ยังไม่มีคนติดตามเยอะค่ะเพิ่งจะมีพันกว่าคน เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมีคนติดตามหลาย ก็บ่ทันได้ไปสิไปเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังได้ดอก อันนี้ถ่ายสดบ่ได้ตัดต่ออิหยังเดะจ้ะถ่ายคลิปสดสดแล้วก็เอาลงเลยตัดต่อก็บ่เป็น เพราะว่า กล้องบางบางทีก็เหมือนคนอ้วนคักอ้วนแน่ แต่ว่า น้ำหนัก หกสิบ สูงร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงร้อยหกสิบเจ็ด อ้วนอยู่จ้ะช่วงนี้น้ำหนักหกสิบ สูงร้อยหกสิบเจ็ด ในกล้องสิเป็นอ้วนบักคักเลย แค่นี้ก่อนนะคะ